ทบสามสิบเก้า ลู่ว่ายที่เจ็ด สุพนัท น่านสวิมมิ่ง และ
ผมนายอุดมอ้ายประธานชมรมว่ายน้ำภาคเหนือ ขอแสดงความ
ภาค ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ จากการกล่าวรายงานทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่ง
ท่านถัดมานะครับท่านอุปนายกสมาคมที่ของการแข่งขันกีฬาพื้นที่ใหม่เลยนะฮะของสนามแข่งขัน ห้าสิบหก พัติการอ่อนดำเนินรายการ ทุกท่านครับนี่คือบรรยากาศแห่งความสุข
เอาเชิญค่ะ เข้าไปนั่งเลยนะครับ เข้าไปนั่งเลยค่ะ เข้าไปนั่งเลยค่ะ ชุดต่อไปเลยนะคะ แป๊บแป๊บแป๊บ
ลู่ว่ายที่หนึ่ง ณัฐชัย ใจแอน ลู่ว่ายที่สอง ทวีชัย ยู บี เอ็น สวิม ลู่ว่ายที่
Take your marks.
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ขอทุกท่านปรบมือ
ลู่ว่ายที่ห้า อธิคุณ เอส เอส พิษณุโลก และลู่ว่ายที่หก เสนานคร ลู่ว่ายที่หก ทิติโชติ อ๋องสวิมมิ่ง ลู่ว่ายที่เจ็ด เชิญกร เซอร์ไวเวอร์ และลู่ว่ายที่แปด
อ๋องสวิมมิ่ง และลูกว่ายที่แปด ปัณวิทย์ เพชรรัตน์
ลู่ว่ายที่สอง ดลยากาวิละ ลู่ว่ายที่สาม ณัชชาพร
ครับก็จะมีสโมสรจากหลายๆที่เดี๋ยวสู้กันเหรียญทองแดงนนทวัฒน์สาธุมนัสพันธ์ เหรียญเงินลีโอ ควาติรอลี่ครับและเหรียญทองปัชนันจีนมัชยาขอบคุณครับท่านประธานยังจะให้เกียรติมอบอีกหนึ่งรุ่น ขอบคุณนักกีฬาทั้งสามท่าน สำหรับรายการแรกสุดที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ให้ขออนุญาต
อยู่นภัสนันท์วลินค่ะ ลงแข่งที่แปดร้อยค่ะ ได้เหรียญทองค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐธรานัทขอแก้วค่ะ ได้เหรียญเงินค่ะแปดร้อย ชื่อเด็กหญิงปชพรบุญอินค่ะ
ทบ ที่หนึ่ง
ได้เหรียญทองแดงค่ะ
กิตติพัฒน์ ท่าวังผา
ลงแปดร้อยค่ะ
ลู่ว่ ที่สองธีรพัฒน์เวอร์โล
ค่ะชื่อกิติการทิพบุตรค่ะก็เป็นผู้ฝึกสอน
ลู่ว่าที่สามธนกิจ
ของทีมกาวิระค่ะมาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ดาสวินดาราสวิน
อย่างน้องนะคะก็เราจะซ้อมเช้าเย็น ก็มีบางครั้งที่จะซ้อมช่วงกลางวันบ้างหนึ่งวันเนี่ยมีบ้างเลยที่น้องจะต้องได้ซ้อมเช้ากลางวันเย็นค่ะ ใช้ระยะเวลาก็ไม่ต่ำกว่า สาม เดือนในการซ้อมอ่าหลังจากนี้นะคะ
และลู่ว่าที่แปด
น้องจะมีแข่งกีฬาแห่งชาติค่ะแล้วก็กีฬา
ชยานนท์ ยูบีเอ็มที
ชิงแชมป์ประเทศไทยในปีหน้า เราจะเตรียมตัวตั้งแต่ปีนี้ค่ะ สิ้นปีนี้จนถึงปีหน้าเลยเมษาปีหน้า มั่นใจแน่นอน